สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Jewelry Tips นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนอ่านใบเซอร์พลอยกันค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราจะซื้อเพชรเนี่ยก็จะมีใบเซอร์เนาะที่เขาบอกว่าซื้อเพชรต้องซื้อเพชรที่มีใบเซอร์ ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่าพลอยก็มีใบเซอร์เหมือนกันนะคะ ใบเซอร์พลอยกับใบเซอร์เพชรนะคะ หลักการก็จะคล้ายๆกันก็คือใบเซอร์พลอยเนี่ยจะเป็นตัวที่รับประกันว่าพลอยที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นพลอยชนิดไหน ขนาดเท่าไหร่ ผ่านการปรับปรุงคุณภาพอะไรบ้างนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในใบเซอร์พลอยเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วใบเซอร์เนี่ยมีกี่แบบ ใบเซอร์พลอยนะคะก็สามารถที่จะมาจากสถาบันอัญมณีได้หลากหลายสถาบัน ในประเทศไทยเรานี่มีหลายสถาบันเลยแล้วก็มีสถาบันจากต่างประเทศก็มียกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นใบเซอร์ใบใหญ่ของ ที จี แอล แล้วก็อย่างตัวอย่างอันนี้เป็นใบเซอร์ตัวเล็กของ เอ ไอ จี เอส นะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน ประโยชน์ของใบเซอร์ที่เพิ่งบอกไปว่าเขาเนี่ยเอาไว้ใช้บอกว่าพลอยชนิดเนี้ยเม็ดเนี้ยคือพลอยอะไร เรามาดูตัวอย่างกัน เม็ดสีเขียวเม็ดนี้ สวยไหม ทุกคนอาจจะคิดว่าเขียวแบบนี้หยกหรือเปล่า เอ๊ะ หรืออะไรมรกตเหรอ ไม่รู้ อ่ะ คราวนี้สมมติว่าคนขายบอกว่าเม็ดนี้เป็นหยกนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาพูดความจริง นี่เลยจ้า ใบเซอร์ ใบเซอร์จะบอกได้ เฉลยแทนแทนเม็ดนี้ไม่ใช่หยกนะคะทุกคน จริงๆตัวเนี้ยเขาเรียกว่าควอตไซต์ เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนำไปย้อมสี ถ้าเขาบอกว่าหยกอันนี้ไม่ใช่แล้ว เราจะได้รู้ว่าอันเนี้ยไม่จริง แต่ถ้าเขาบอกว่าอันเนี้ยควอตไซต์ย้อมสีนะครับ สวยเหมือนหยกเลย ราคาไม่แพง ถ้าจะซื้อไปใส่เล่นแบบนี้ ก็ไม่ผิดนะคะทุกคน คราวนี้ใบเซอร์ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่แบบนี้หรือใบเล็กแบบนี้นะคะ ก็จะมีระบุว่าเป็นของสถาบันไหน เวลาเราเลือกเนี่ยก็คือเลือกของบันที่ไว้ใจได้เนาะแล้วก็จะมีบอกว่าใบเซอร์เนี้ยเป็นเลขที่อะไร เราก็จะมีวันที่นี่วันที่มีภาพของพลอยนะคะ แต่ละเม็ด บางอันอาจจะไม่มีภาพนะคะ อย่าตกใจเพราะมันแล้วแต่ชนิดของใบเซอร์เนาะก็จะมีบอกว่าพลอยตัวนี้เป็นพลอยอะไรอย่างเม็ดสีฟ้าเม็ดนี้นะคะ จะเป็น natural zircon นี่เขาจะขึ้นไว้ชัดเลยว่าเป็น natural แปลว่าธรรมชาตินะคะ เป็นพลอยเซอร์คอนหรือเพทายนั่นเอง แล้วก็จะมีบอกว่า cutting เป็น cutting อะไร สีอะไร กว้างยาว เท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ คราวนี้อย่างใบเซอร์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกละเอียดหน่อย เขาก็จะบอกว่าทดสอบด้วยเครื่องมืออะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือขั้นพื้นฐานของ เอ่อ gemology นะคะ หรืออัญมณีศาสตร์นั่นเอง แล้วก็เนี่ยมีบอกด้วยว่าตำหนิภายในของพลอยเม็ดนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีอันเนี่ยคริสตัลก็คือผลึกเนาะ needle เป็นเส้นเข็ม แล้วก็ liquid inclusion เป็นตำหนิที่เป็นของเหลวในพลอยนะคะ พวกนี้จะแสดงว่าเป็นพลอยธรรมชาติเนาะ อ่ะแล้วก็จะมีคอมเมนต์ ซึ่งตรงนี้ก็คือไม่มีเขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรไว้ แต่ถ้าเป็นพวกเอ่อทับทิมไพลิน หรือพลอยเนื้อแข็งต่างๆ เนี่ย เขาก็จะคอมเมนต์บอกว่าตัวเนี้ย heat ไหม เผาไหม เผาอะไร หรือว่าไม่เผา คราวนี้มาดูใบเล็กกันนะคะ ก็จะไม่แตกต่างกันเนาะ มีภาพ มี number มีวันที่ มีชื่อพลอย มีสี มีขนาดนู่นนี่นั่นเนาะ อย่างที่บอกไป อันนี้เห็นไหม เม็ดสีเขียวเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น natural quartzite treated quartzite ก็คือเป็นชื่อแร่ตัวหนึ่ง ไม่ใช่หยกนะคะ ถ้าหยกเนี่ยเขาจะขึ้นว่าเป็น jadeite หรือ nephrite อะไรก็ตามแต่ อันนี้เขาบอกว่า the stone has been dyed to improve its color แสดงว่า treated เนี่ยก็คือเขาผ่านการย้อมสีนี่ dye บอกชัดเจนเนาะ ต่อไปเรามาดู สาม ใบนี้กัน เป็นพลอยเนื้อแข็งยอดฮิตของคนไทยเรานั่นเอง พลอยเนื้อแข็งก็คือนี่ sapphire ทุกอันเป็น sapphire เนาะ ก็จะมีสีต่างกัน นอกจากต้องโฟกัสคำว่า sapphire แล้ว สิ่งที่อยากจะให้สังเกตกันก็คือนี่ ข้างล่างหรือตรงคอมเมนต์นั่นเอง เขาบอกว่า no indication of heat process แสดงว่าพลอยเม็ดนี้ไม่เผา อันต่อไป sapphire เหมือนกันแต่เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เขาเขียนชัดเลย heated แปลว่าเผา แล้วก็ L I B S tested อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือ advanced นะคะ ในการตรวจสอบว่ามันมีการเผาใส่สารอะไรหรือเปล่า เม็ดนี้ไม่ได้เผาใส่สารนะคะ อันนี้ yellow sapphire heated เหมือนกัน แต่เขาบอกว่า not L I B S tested แสดงว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เครื่องมือ advanced ตรวจ แต่ว่าในพลอยเนี่ยมีตำหนิบ่งชัดว่าเป็นพลอยที่เผาแน่นอน แต่อันนี้เราไม่รู้นะว่าเผาเบริเลียมหรือว่าเผาอะไรมา คราวนี้เราก็จะบอกกันว่าพลอยเผาไม่เผาหรือเผาเบริเลียมเนี่ยที่เราได้ยินกันในตลาดเนี่ยมันต่างกันยังไงพลอยไม่เผาก็คือพลอยที่ขุดมาจากดินแล้วสีเป็นแบบนั้นเลย อันนี้จะมีราคาสูงที่สุดนะคะรองลงมาก็จะเป็นพลอยที่เผา แต่ว่าใช้ความร้อนเพียงอย่างเดียว ก็คือเขาจะเขียนว่า heated เฉยๆ ส่วนอีกชนิดหนึ่งเป็นพลอยที่เผา แต่ว่ามีการเติมสารเคมีเข้าไปเพื่อให้เกิดสีนะคะ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้สวย แต่เราก็ต้องระวังไว้เพราะบางทีเนี่ยคนขายเขาหมกเม็ดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ก็ดูกันดีๆนิดนึงว่าเผาไม่เผาเผาอะไรเราจะได้ซื้อพลอยที่สมราคาเนาะสวยเหมาะสมและคุ้มค่าค่ะ คราวนี้มาถึงคำถามที่ว่าใบเซอร์พลอยจำเป็นไหมนะคะใบเซอร์พลอยจำเป็นหรือเปล่าขึ้นอยู่ว่าลูกค้าซื้อแล้วมีความรู้แค่ไหน ต้องการการการันตีแค่ไหน ใบเซอร์ไม่ใช่ใบรับประกันจากทางร้านนะคะ อันนี้เข้าใจให้ตรงกันก่อน ใบเซอร์คือใบที่ออกโดยสถาบันอัญมณี ไม่ว่าจะของชาติไหนก็ตามแต่ ให้เลือกที่มีความน่าเชื่อถือเนาะ ส่วนใบเซอร์ร้านเป็นใบเซอร์ที่รับประกันของร้าน อันนี้ไม่ไม่ได้ระบุอะไร โอเคนะคะ ใบ cer พลอยจำเป็นก็ต่อเมื่อเราอยากจะได้ความชัวร์ในการซื้อพลอย ซื้อพลอยแพงๆ บอกให้ร้านเขา cer ให้ได้เลย บางร้านเนี่ยเขาก็จะคิดค่า cer พลอยเพิ่ม ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แพงนะ มันก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงพลอยแพงก็อาจจะเป็นหลักพันได้ แต่ก็คือเพื่อความสบายใจของเราก็คือให้ cer ไว้หน่อยก็ได้ ส่วนพลอยที่ไม่ได้แพงมาก อาจจะอ่ะอะลุ่มอล่วยได้ไม่ต้องไม่ต้องแบบมี cer ทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ดูเป็นเคสเคสกันไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยเนาะขอบคุณค่ะ